อะไรก็ไม่รู้ครับแปลกดีนะครับ มันมาเกาะหินนะฮะดูครับสวยมาก นี่ครับ คนดูนะครับท่าดูดเลือดนะฮะ กัดแน่นมาก มาแล้วครับ นี่ครับลงลิฟต์นะครับ <laughs> เราก็ได้เจอภูเขานะทุกคนสีสวยมากสีส้มนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องคนป่านะครับวันนี้ผมก็ จะพาทุกคนนะครับ ไปดูจุดกำเนิดของน้ำนะครับ คือ ปลายน้ำเลยที่อยู่ติดเขาเลยว่า น้ำมันมาจากที่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ นี่ครับเราเดินมาสักพักนะครับเราก็เจอลูกไม้นะ โอ้อยู่ข้างบนอ่ะ คน ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับกำลังซูม เสียดาย นี่ครับนี่ นะครับลูกไม้นะครับผลไม้ป่านะครับ มีกระรอกด้วยนะครับ บรรยากาศธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน เย็นๆร่มรื่นหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ต้นอะไรวะหวายนี่ นะครับต้นหวายนะฮะในป่าจะมีหนามดูนะครับ นี่เป็นหวายดำนะครับ หนามเยอะมาก เราเดินต้องระวังนะครับ
กางเกงเหี้ยกางเกงยีน
ตอนนี้นะครับเราก็เดินมานะครับ เรามาเจอมะไฟป่านะครับดูครับ ดูลูกมะไฟป่าครับพี่น้อง
ครับผม
ดูครับเยอะมากครับ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ เยอะมากครับมะไฟป่า
มะไฟ ว่ามันไม่มีน้ำ มีบิ๊กอยู่ ทุกนี้ไง
ลูกมะไฟป่านะครับตกเต็มไปหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นกระรอกครับมากินพวกกระรอก พวกกระแตกระจงครับ มากินกันนะครับ นี่นะครับเก็บมะไฟเสร็จแล้วครับ คนปีนแล้วก็จะลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ ลงลิฟต์นะครับ
ไอ้เหี้ย
เขาลงลิฟต์นะครับ
ก็เห็นเต็มๆเลย
นะครับดูมะไฟอะ
ก็
ลบเลย
เราที่อะไรไม่เห็นที่อะไรสักอย่างมองลอง เปิดดิบอง เปิดดิ เราโชว์นะครับ นี่ครับ ของมีค่า มะไฟครับ บอกกินโชว์ดิ นะครับปองจะกินโชว์ครับมะไฟเปรี้ยวหวาน ขอดูเนื้อหน่อยครับ เนื้อขาวมากนะครับนี่ครับ นี่เนื้อมะไฟขาวมาก
อร่อยครับ
นี่ครับเก็บมะไฟเสร็จแล้วเราก็ เดินทางกันต่อนะครับ นี่ก็ ตอนที่เราเดินไปนะครับเราก็จะให้ดูบรรยากาศในป่านะครับ ดูครับต้นไม้ต้นใหญ่มาก แต่ยังไม่ได้ใหญ่มากใหญ่ที่สุดนะครับยังมีใหญ่กว่านี้นะครับ เราก็ได้เจอปูภูเขานะทุกคนสีสวยมากสีส้ม นะครับ ดูใต้ท้องมันนะครับ
แล้วตัง
ปกตินะครับมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับนี่ตัวเล็กนะครับ ครับอันนี้คือปูภูเขา มันจะไม่อยู่ ในน้ำนะครับมันจะอยู่ ข้างๆน้ำริมน้ำอะไรพวกนี้ครับรูมันจะลึกนะครับ ครับสีสวยมากนะครับปูภูเขา ครับ
ก็
เราก็จะปล่อยมันเลยนะครับ เราก็จะปล่อยมันนะครับ นะครับเราก็เดินมาได้สักพักแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับมีน้ำตกนะฮะ เริ่มมีน้ำตกครับเริ่มเข้า ป่าแบบลึกขึ้น ลึกมากครับ มันก็น่าจะมีทากด้วยนะครับทุกคน ทากดูดเลือด นี่ครับมีน้ำตก เราเดินมาสักพักนะครับทุกคนเราก็เจอต้นละกำป่านะครับทุกคนดูดิครับ ต้นละกำนะครับนี่ครับ มันโดนไม้ล้มทับนะครับ ละกำป่าหรือว่าสละนะครับที่เขาเรียกกัน เราเดินมาครับเราก็เจอปูอีกแล้วนะครับปูตัวใหญ่ ตอนนี้ผมกำลังจะจับนะฮะ ปูชนิดนี้ไม่เหมือนปูที่ ผมให้ดูตัวสีส้มนะ นี่คือ ปูภูเขาเหมือนกันนะครับ แต่ปูชนิดนี้ใหญ่กว่า นี่ครับ ปูชนิดนี้นะครับ ครับทุกคน สีมันไม่เหมือนกันนะสีส้มนะ ปูที่ผมให้ดูนี่สีส้มนี่คือปูราชินีที่เขาเรียกกัน อาจจะเป็นปูชนิดนั้นนะครับ
ได้คือ
ฮะ ทำไม
ลี
ฮะ
ลีลื่น
ลื่นเหรอ นี่ครับเดินทางในป่าก็จะมีอุปสรรคหน่อยนะครับ ที่มันลื่นนะครับ ก้อนหินลื่นมาก มีน้ำตกนะทุกคน เล็กๆน้อยๆ ให้ดูกันไป แต่จุดมุ่งหมายของเราคือต้นน้ำนะครับ จุดกำเนิดของน้ำ อันนี้ก็ เราน่าจะมาได้ประมาณเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ เพราะว่า ระยะทางมัน ไม่ใช่ใกล้ๆนะ มันไกลมาก มาสักพักนะ เราก็เจอหอยนะครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูหอยนะครับ หอยชนิดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหอยอะไรเหมือนกันนะ มันยังอุ้ย มันยังมีตัวอยู่นะครับมันหลับอยู่ นี่ครับลายสวยมากครับ หอยชนิดนี้กินได้นะครับ มันกินได้นะครับทุกคน แต่ผมก็จะไม่กินมันนะครับ เพราะผมไม่เคยกินนะฮะ ต้องมีคนแก่ ครับที่เคยกินนะครับ มาด้วยนะครับ ผมถึงจะกินนะ มันกินได้แล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ
โอ้นี่แหละ นี่เรื่องไปกัน
มันลื่นมากครับ ต้องระวัง โห คน นี่ครับ น้ำตกครับ นี่นะครับ เราก็เดินมาครับ เราก็เจอ อุปสรรคก็คืองูนะครับ นี่ครับ มีงูครับ งูอะไรก็ไม่รู้ครับ
นี่ก็รอเลย นะ
เราจะไล่มันไปนะครับ ชนิดนี้ ครับทุกคนเราเดินมาสักพักนะครับ เราเจอรอยหมูป่านะครับ นี่ครับ รอยหมูป่ามันเล่นน้ำหรือกินน้ำนะครับ หรือว่าเล่นโคลนนะฮะ
ใช่ที่มองมาแล้ว
เนี่ย ไปเดินขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้ก็ เราเจอดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทุกคน นะครับ ต้นไม้ก็ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่มาก นะครับ บรรยากาศ รอบๆมีแต่ต้นไม้นะฮะ นี่ครับก็รอยหมูป่า มีรอยหมูป่านะครับ ข้างบนก็เจอน้ำตกอีกแล้วครับ นี่ครับรากไม้ใหญ่มากครับ อยู่บนหิน แล้วก็ต้นมันโคตรใหญ่ครับ โอ้ย เนี่ยเจออะไรแปลกๆก็ไม่รู้ครับ กินได้เปล่าไม่รู้นะ เป็นดอกของอะไรครับไม่รู้เหมือนกันต้นอะไร ก็ไม่ทราบนะมันสวยดีนะครับ เราก็เดินทางกันต่อนะครับ
ปิง
การเดินป่านะครับ ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ มีทากดูดเลือดนะครับ ทุกคน นี่ครับทากดูดเลือด ลองดึงดิใช้มีดเกลี่ย
ดึง
ครับ ดึงครับ ไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แปลกดีนะครับ มันมาเกาะหินนะฮะดูดิครับ สวยมาก นี่ครับ เราเดินมาครับ เราก็เจอผลไม้ป่านะครับ ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะ นี่ครับ นี่ครับ จะดูข้างในมันนะฮะ น่าจะกินได้ครับ น้ำตกนะครับ ล่องลงไปนะครับ นี่นะครับ เราก็มาถึง ยอดของ สุดของห้วยนะครับ น้ำที่เราเอามาจากหินนะครับ ทุกคนดูเห็นไหม ข้างบนนะครับ มันจะเป็น ภูเขา นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีลำธารแล้วครับ น้ำที่ไหลออกมานะครับ มาจากใต้ดินนะครับดูครับ นะครับนี่ครับน้ำจากใต้ดิน มันจบกันนะครับ มันจบกันเห็นไหมครับ นี่ครับ น้ำ นะครับ ออกมาจากใต้ดินนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ น้ำไหลมาจากใต้จากหินนะครับ แล้วก็สุดเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ มันไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้เดินมาสุดแล้วนะฮะ ของลำธาร ครับทุกคนน้ำก็ไหลมาจากใต้ดิน นี่ครับ ก้อนหิน นะครับ ผมก็มาถึง ดูนะ ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ว่าผมก็จะกลับลงไปกันแล้วนะฮะ เดินทางกลับเพราะเรามาไกลมากนะครับ ผมจะกลับไปพักตรงจุดที่มีน้ำตกนะฮะ ทากก็ได้กัดผมอีกแล้วทากดูดเลือดนะครับ เดินป่านี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับเนี่ย นี่ทากดูดเลือดนะครับเยอะมาก เดี๋ยวบองเอาดิ
มาก็จริงมั้ง
คนดูนะครับทากดูดเลือดนะฮะ
แน่น
กัดแน่นมาก
มาเลย
แล้วเลือดก็ออก
มันทำให้มันเนี่ย
โอ้นี่ตัวหนึ่งครับบองกำลังขึ้นกูเลยเนี่ย
มันเริ่ม
เอาออกดิ เยอะจังเลย บองเคลียร์นี้ออกก่อน บองเคลียร์นี้ออกก่อนมันกำลังดูดอยู่เลย โอ้โหทั้งดูดทั้งตูดทั้งหัวเลยดูดไหม
โดนหนู
เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ขึ้นไปตรงต้นน้ำแล้วนะทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า มันเป็นเนินเขา แล้วน้ำมันก็ออกมาจากซอกหินตามใต้ดินนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ลงมาแล้วผมก็ลงมาพักตรงที่มีน้ำเยอะกว่าตรงนี้ครับ ตรงน้ำตกเนี่ยครับ เห็นไหมครับน้ำมันมาจากซอกหินข้างหลังผมนะฮะเห็นได้นะครับจากข้างหลัง มันก็ลงมาตามซอกหินแล้วเป็นลำธารใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดติดตามไว้ก่อนก็ได้ครับ คลิปหน้าคุณอาจจะชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ